สวัสดีครับ นมัสเต <laughs> อ่า เจ็ดโมงสิบสี่นาทีนะ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก อ่า เป็นวันพุธนะฮะ เดือน สิงหาคม เมื่อวานก็ ก็เห็น อ่า ว่าผมลงเรื่องนี้ไปเรื่องรู้สึกว่าจะเป็น เรื่องตอนเช้าเมื่อวานนะ เรื่อง ที่ท่านอาจารย์แดงนั้นอะไรเนี่ยเปิดให้แม่ยายไปดู ก็ ก็สนใจนะ เคยเปิดอยู่บ่อยๆอยู่แล้ว เวลาที่แกอยู่นะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราพูดเองเนี่ย มัน มันก็เป็นอีกแบบหนึ่ง บางทีก็ลองหลายๆแบบ แต่จริงๆก็ ก็ทราบอยู่ว่า คือ คือจะเป็น จะบอกยังไงนะ แต่ว่าคือคนเรามัน มันก็มีวิบากของตัวเองนะ ไปบอกเหมือนกันไม่ได้นะ อินทรีย์อ่อน อ่อนแก่ยังไงเนี่ย เขาก็ต้องปัญญาเขาก็ต้องอันนี้เอง แต่การฟัง ฟัง ฟัง ฟังไปเนี่ย ที่คือเข้าตัวสัจธรรมเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ยมัน มัน มันไปเอะอะอะไรได้ฮะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่า อืม มันจะเกิดขึ้นได้ แบบ เหมือน เหมือน เหมือนหวังผลเราได้อะไรอย่างงี้นะ อืม เพราะว่าอันเนี้ยมันก็เหมือนกับว่า ตอนเนี้ยเหมือนอุปมาเหมือนเขาบอก เหมือนไปชี้ดูได้ไหมว่า เอ่อ ดอกไม้จะออกเมื่อไหร่ ตอนนี้มันเป็นเกสรมันเป็นตุ่มอยู่อะ เป็นตุ่มไอ้เกสรนะ มันจะออกเมื่อไหร่ ออกผลออกดอกเมื่อไหร่ ไม่มีใครรู้นะ ของอย่างนี้เนี่ย มัน มันก็เหมือนกับว่าเราเองก็ต้อง นะ ถ้าจะ จริงๆการ การช่วยเหลือคนหรือว่าอันเนี้ยเราไม่จำกัด เราไม่ได้บอกว่าเฮ้ยต้องมาฟัง มาฟังจากเราหรือว่าอะไรอย่างงี้นะ นะฮะ แล้วเราเองเนี่ยก็บอกว่าคือคนเราเนี่ย เมื่อกลับมาเป็นปกติแล้วอ่ะ มัน มันพูดง่ายๆว่าใช้ชีวิตตามปกติเนี่ย เราก็ไม่ได้ จะต้องบอกว่า มันจัดตัวเองอยู่ในพวกประเภทพวกสีขาวเคยเห็นไหม หนูในตัวเองเป็นคนฝั่งบุญบ้างนะ ฉันจะไม่ทำบาปบ้าง อันนี้มันไม่มีนะ คือตัวความเป็นปกติเนี่ย คือ คือตัวปกติเนี่ย มัน มันเป็น มันเป็นพื้นฐานของ ของสิ่งกำเนิดทั้งปวงเนี่ย อันนี้เนี่ยอยู่เนี่ย มันจะบอกว่าไง คือถ้ามันไร้ใจแล้วเนี่ย ความคิดปรุงแต่งเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย นะฮะ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย คือระบบเนี่ยมันจะเห็นรูปของความคิดตลอดเวลา นะ เข้าใจไหมฮะว่ามันมันมันออนอยู่ตลอดแต่ว่าตัวเราเองอ่ะ เราเราไม่ได้ไปคล้องติดกับมัน นะ คือไม่ต้องว่าเราไปตั้งใจพึงพึงหวังผลกับ อ่าให้มันเป็นผลอะไรอีกแล้วนะมันก็เป็นอย่างนั้นนะฮะ คนเราก็บอกว่าคือการฟังฟังไปเนี่ยถึงตัวสัจธรรมเนี่ยบางครั้งเนี่ยการอยู่ในหมู่ของของมิตรที่เขาเรียกว่าเป็นกัลยาณมิตรน่ะอันนี้มีผลมากนะฮะมันจะดึงกันไป คือมันอยู่มันเอ้ยทำมันอยู่ในแวดล้อมแบบนั้นน่ะมันมีสิทธิ์สูงมากอันนี้ผมเห็นมากับตัวนะคนที่อยู่เป็นที่อยู่เป็นกัลยาณมิตรกันเนี่ยจากที่แบบอ่าคนนี้เป็นแฟนคนโน้นคนนั้นคนนั้นพามาคนนี้แต่ก็คือเกาะกลุ่มกันอย่างเงี้ยสองสามปีอ่ะคือเจอไปแบบแล้วก็แบบว่าเออคือมีท่านอาจารย์ สอนอยู่ก็ไปดูกันอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ คือแนะนำกันไปไปดูเนี้ยแล้วก็มาดูตัวเองเนี่ยคือ คือมันได้ปัญญาแล้วเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราต้องเดินทางไปหาใคร ไปนั่นนะมันไม่ใช่เพราะว่าตัวเราพอตรงนี้แล้วปัญญาเนี่ย มันจะเป็นในตัวที่เราใช้ชีวิตอยู่ กับอันนี้เลย นะฮะมันไม่ได้หมายความว่า ของเราเนี้ย มันมันไม่ใช่การที่ นำความรู้นอกมาใส่ในมันไม่ใช่มันเห็นความรู้จากภายในตัวเองนะฮะ ไอ้รู้ที่ไม่รู้นี่แหละ คือพอพอเวลาคนเนี่ยเขาได้ไปเนี่ยมันจะดึงกันไปหมด นะฮะ มันไม่หลุดออกจากจากพ่วงแพกันนะตอนแรกนะมันก็อาศัยอย่างนี้เนี่ยเหมือนพระพุทธเจ้าท่านตรัสกับพระอานนท์บอกว่าพระอานนท์บอกว่าเอ้าอย่างนี้ถ้าเกิดว่าคนที่เขา ได้ทำแล้วหรือว่าเจอทำแล้วทำไมไม่แยกกันไปอยู่ไม่แยกกันอยู่ที่ถ้ำตามถ้ำต่างๆไม่ไม่ทำไมถึงไม่นี่ล่ะ ทำไมเอามาไม่ต้องทำไมต้องมาอยู่รวมกันหรือต้องมาพบปะเจอกันสันนิบาตบ้างเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ พระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าอย่ากล่าวอย่างนั้นนะอานนท์นะฮะเพราะว่า กัลยาณมิตรเนี่ยเปรียบดัง นะแสงตะวันรุ่งตะวันรุ่งคือหมายความว่ามันเฉิดฉายมัน มันเป็น มันเป็นสิ่งที่ทำลายความมืดน่ะเข้าใจป่ะ มืดมาทั้งคืนน่ะแต่ตะวันรุ่งเนี่ยมันมันความมืดมันจบแล้ว นะฮะเพราะว่าหนึ่งการอยู่ด้วยกันเป็นการตรวจสอบ นะครับอริยะรู้ด้วยกันด้วยการคลุกคลีนะฮะและการ สนทนาปราศัยกัน นะฮะมันจะรู้ว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยนะสิ่งหนึ่งที่ที่มันเหมือนกันเนี่ยเขาเรียกว่าอ่ามันไม่ใช่ปัจจตังนะฮะปัจจตังแปลว่าก็คือเหมือนกับเราไปรู้เห็นของแต่ละคนมาถูกไหมฮะแต่ปัตตังเนี่ยปัตตังเนี่ยตัวเนี้ยก็คือว่า มันตรวจสอบกันได้มันเหมือนกัน อืมอะไรที่เหมือนเหมือนกันคือมันไม่มีเรื่อง ไม่มีเรื่องมันไม่ได้เข้าไม่ได้มีการเมืองไม่ได้เข้าไปแยกไม่ได้เข้าไปอยู่ในฝั่งดีฝั่งชั่วไม่ได้เป็นการเอาสีขาวไปทับสีดำไปแต้มสีดำนะฮะบนพื้นกระดาษสีขาวอีกทีนึงมันไม่ได้เขียนหนังสือคำว่าเป็นคนดีบนกระดาษสีขาวหรือว่าคนชั่วด้วยหมึกสีดำบนกระดาษสีขาวอะไรอย่างเงี้ยนะมันเปล่ามันก็คือของที่มัน มัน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 ก่อนกำเนิดทั้งหมดน่ะ คือความที่เราพอพบความเงียบแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้ เราบอกว่าไม่ว่าเราจะมา reset ตัวใหม่ขึ้นมาเนี่ยไอเนี้ยตัวนี้จะไม่เกี่ยวแล้ว จะไม่เกี่ยวแล้วมันเห็นตรงนี้เนี่ยมันอยู่กับตรงนี้นะบอกว่าบางทีจบอย่างพุทธนะฮะแต่อาศัยอยู่บนโลกเนี้ยคล้ายๆอ่าเหมือนปรัชญาเต๋าอะเลยนะ อยู่เงี้ยอยู่เงี้ยไม่มีเรื่องมีราวอยู่อยู่เย็นมันมีมันไม่มีเรื่องอะ มันอยู่เงียบๆมันอยู่แบบด้วยการเอ่อมันมีแต่ความสร้างสรรค์ให้ให้โลกใบนี้นะฮะแต่ไม่ได้เอาตัวตนมีตัวตนเข้าไปเป็นตัวตัดสินในโลกใบนี้อีกต่อไปแล้วมันอยู่คล้ายๆว่าอยู่แบบไหลเลื่อน อยู่แบบไหลเลื่อนอยู่แบบอ่า อยู่แบบถึงรากมันจริงๆอ่ะ อยู่ด้วยต้นกำเนิดเขาบอกว่าเหมือนกับว่าอ่าอ่าฮะเหมือนกับคนที่อยู่อย่างเต๋าเนี่ยคือเหมือน ดูดนมจากมารดาคือเต๋าเนี่ยตลอดเวลาอยู่อาศัยอยู่อย่างนั้นนะคือโดยตรงเลยอืมมันอยู่แบบมันอยู่ เป็นสิ่งเดียวกันอันเนี้ยนะฮะมันไม่ได้แปลว่าตัวคุณอยู่ฝั่งไหนจะบำเพ็ญ กิจอะไรเพื่อไปถึงอะไรต่อไปแล้วเนี่ยนะฮะคุณจะรู้ว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณเป็นราชาของสิ่งทั้งปวงเนี่ยคุณก็จะรู้ว่าทุกสิ่งเนี่ยมันลายล้อมไปหมดอะแต่ว่ามันไม่ได้เป็นอะไรกับคุณเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น สิ่งที่เป็นเคยเป็นมายาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นรูปอารมณ์ต่างๆเนี่ยฮะมันเป็นอิสระเหนือพ้นเนี่ยคำนี้ก็คือว่าไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าเราไปสกัดกั้นนะฮะมันแปลว่าเรา มันไม่สามารถจะสั่งสมกำลังได้อีกต่อไปแล้วอ่ะเออ <laughs> เพราะว่าไอ้ตัวความไม่หลงมันมีมาแต่แรกไงคือวิชาเนี่ยใช่ไหมฮะมันไม่เข้าไปยุ่งในกระบวนการสร้างของมันเนี่ยและไอ้ตัวต้นเหตุของมันเนี่ยเมื่อเราปัญญาถึงขั้นสูงสุดเนี่ยเราก็จะเห็นว่าจุดของมันจุดนิดเดียวเองนะจุดตัวตัวรู้เกิดตายทั้งไปเกิดไปตายเนี่ยมันตัวนิดมันนิดเดียวเองอ่ะมันเป็นเหมือนกับว่าเหมือนเหมือนกับ มันเหมือนกับ อะไรสักอย่างที่เป็นแค่เหมือนเพียงแค่แค่จุดฝุ่นเท่านั้นเองอ่ะแต่มันก่อก่อความรู้สึกอ่าระคายเคืองเป็นตัวทำให้เราไม่เกิดความระแวงไม่มั่นใจในตัวเองเกิดความกลัวความกังวลนะความสับสนความไม่เข้าใจในนะฮะในสิ่งรอบข้างที่ปะทะรับรู้ต่างๆเนี่ยมันทำให้เราอ่ะเกิดเป็นภาวะต่างๆมากมายนะฮะไม่ว่าการจะเข้าไปกระทำเจริญรูปนามอะไรทั้งหลายทั้งปวงก็ดีหรือว่าจากการที่เรารู้โดยรู้โดยที่อ่าเรา เขาเรียกว่ารู้โดยเหมือน เอากะละมังไปรู้อ่ะเออเอาเอาครอบตัวเองแล้วเอาไปรู้อีกทีนึงอ่ะมันก็รู้อย่างนั้นอย่างนั้นนะฮะมันก็เลยกลายเป็นว่าเราเองเราเข้าใจว่ามีตัวตนมาแต่แรกมันก็เลยยาวนะแต่พอเห็นคนพอเห็นตรงนี้แล้วเนี่ย ตรงนี้มันมันเหมือนกับว่าเราเราเราเห็นความฮะไม่ไม่เป็นสาระของการ ฮะที่ของมายาภาพเหล่านั้นนะ มันหยุดเนรมิตสิ่งต่างๆเนี่ยฮะมันจึงบอกว่าคล้ายๆว่า เออมัน มันสิ้นกำลังของมันแล้วเนี่ยฮะความเป็นปกติมันสมบูรณ์แบบเนี่ยคือความสมดุลต่างๆเนี่ยเราบอกว่ามันไม่ได้เป็นการชำแรกเข้าไปสู่กระบวนการอะไรนะแต่ว่ามันเป็นการคืนสภาวะเหมือนกระทั่งว่าเราหายใจอยู่เนี่ยเราหายใจอยู่เนี่ยทุกๆอย่างมันเป็นการที่มันคืนสภาวะมันมันมันเป็นของมันตามธรรมชาติเลยมันไม่เกี่ยวกับว่าเราเราเป็นคน รับมาคืนไปนะหรือได้มาเสียไปมันไม่ใช่อย่างนั้นคือว่าเราเหมือนกับเราเราอยู่แบบนี้เลยคือว่าทุกอย่างมันเป็น อะไรก็ตามมัน มันเป็นสภาพที่รู้เฉยๆอ่ามันมันเหมือนกับว่าเราตัวเรา ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการไหลเลื่อนเนี่ยแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันอยู่สภาพโฟลว์มากมันเนี่ยก็เป็นอย่างนั้น นะมันถึงบอกว่าแล้วมันอยู่แบบลอยๆอืมอยู่ลอยๆไม่ไม่เกี่ยวข้อง คนเนี่ยเมื่อเป็นกัลยาณมิตรมาคลุกคลีกันอ่ะอ่าเมื่อเขาบอกเออเขาบอกเขาเขาได้แล้วตรงนี้เราก็ถาม แล้วก็มาพูดคุยกันสักพักหนึ่งถ้าเกิดว่ามันมีอะไรผิดแปลกไปมันก็จะรู้ดิใช่ไหมเพราะว่าปกติมันจะอยู่กันอย่างนี้นี่อืม อ่าบางคนก็มีความ อ่ามันเหมือนสภาวะมันฟ้องขึ้นมาว่ามันมีตัวติดขัดอยู่มันยังมีตัวสงสัยอยู่มันยังมีตัวที่ยังคลุมเครืออยู่อะไรอย่างนี้มันก็จะรู้พฤติกรรมต่างๆเนี่ย บางคนบอกทำไมนี่ผมพูดเรื่องนี้เลยแล้วกันนะอ่าตรงๆเลยเพราะเปิดหัวเรื่องมาจริงๆมันไม่มีเรื่องอะไรหรอกที่จะคุย มันคุยว่าบางคนบอกว่าไม่เห็นทำตัวเหมือนอริยะเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะบางคนเขาอาจจะมีพฤติกรรมที่แบบดูไอ้นี่ผมบอกมันไม่เกี่ยวเลยนะมันตัดสินไม่ได้ คุณตัดสินไม่ได้คุณจะเอาไปชี้ชัดว่าเขาแม่งไม่ใช่บางคนว่าผมเปิดอาจารย์แดงเนี้ยใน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  YouTube มาไอ้ไม่ใช่ดิ ไอ้ที่โพสต์ไปเมื่อวานน่ะมีคนเขาบอกว่าก็เข้ามาในในในบล็อกว่าถ้าบอกว่าโอ้ของจริงเลยนะอาจารย์แดงท่านจบแจ้งเงี้ยบอกว่าคุณรู้ว่าท่านจบแจ้งคุณก็ต้องแจ้งแจ้งเองนะใช่ไหมไม่งั้นคุณจะรู้เขาได้หรือว่าเขาจบแจ้งแล้วนะฉะนั้นถ้าเกิดคุณบอกว่าเขาจบกิจแล้วคุณต้องจบด้วยใช่ไหม <laughs> ไม่งั้นคุณไปไปคาดคะเนว่าเขาจบแต่คุณไม่จบเนี่ยแสดงว่าคุณก็อนุมานด้วยสังขารอืมอันนี้มันก็คือเราเองมันก็ ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าใครจบมันก็ต้องจบด้วยนะเข้าใจไหมบางทีเรา แต่การสิ่งเหล่านี้เนี่ยบอกว่าคือเราอยู่เนี่ย เอ่อมันไม่ได้สนใจแล้วฮะว่าใครจะเขา จะเป็นยังไงเอ่อคือไม่ไม่ไม่ได้ไปตัดสินใครแล้วเนี่ยแล้วบอกว่าเมื่อเราไม่ตัดอ่าเขาเรียกเขาเรียกว่าเราสมบูรณ์ในตัวเองเนี่ยนะเราก็ ไม่ระแวงต่อโลกใบนี้แล้วนะเราก็จะไม่มีการระแวงต่อโลกใบนี้หมายความว่าเราอยู่เคยได้ยินอยู่เย็นเป็นสุขไหมอยู่เย็นเป็นสุขเนี่ยคือความว่า อ่าคิดไม่เป็นอยู่เย็นอ่า อยู่สบายอ่ะอืม คุณเอ้ยบางทีนะมันอยู่ ความเงียบๆอยู่ตลอดเวลาเนี่ยสิ่งที่ผมพูดมาออกจากหลอดคอเนี่ยก่อนที่เสียงมันจะเปล่งเนี่ย มันเป็นความ มันเป็นความที่มันพูดไม่มันพูดไม่ถึงเว้ย ฮะก่อนที่จะมีอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พูดไม่ถึง ก่อนที่ผมจะใช้สังขารเปล่งเสียงออกมาเนี่ย แล้วอ่านะฮะคุณคุณฟังสังขารผมผมพ่นสังขารออกไปเนี่ยนะฮะไอ้ก่อนไอ้ระหว่างที่มันยังไงเนี่ยคือมันเหมือนกับว่า เรือมันลอยบนน้ำเนี่ยน้ำไม่เคยเป็นอะไรกับเรืออืมเออ <laughs> ใช่ไหมมันมันมันเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งไม่เกี่ยวข้องกันเลยแต่มันมันมันอยู่ด้วยกันได้นะมันทำสภาพอิงอาศัยกันแต่มันไม่เกี่ยวข้องกันเฉยๆนะมันมันเป็นอย่างนั้น มัน มันพ้นเหตุมันพ้นพ้นเหตุอะไอตัวสมมุติมันอิงอาศัยกันแต่ว่าตัวนี้มันไม่เกี่ยวข้องอะไรแล้ว นะฮะอืม มันไม่เคยไปหรือมานะ มันไม่ระแวงสงสัยในตัวผู้อื่นบางทีมันก็เลยบอกว่ามันไม่ได้ว่ามานั่งจับผิดใครแล้วนะเพราะคนเนี่ยลำดับที่สุดท้ายเนี่ยมันกลับมาอยู่กับโลกแล้วอะคือถ้าเกิดว่าเขากลับมาอยู่เนี่ยคือคนที่ เอ่อคนที่จริงๆเนี่ยจะจะบวชไม่ใช่ว่ามันมันมันจบกิจเจ็ดวันแล้วมันจะต้องตายนะคือว่ามันอยู่เนี่ยมันมันเห็นกับมันเห็นการปรุงแต่งของคนเนี่ยแล้วมันล่วงเขาเขาตัดสินอยู่แล้วคือคนมันจะเห็นเลยว่าถ้าเกิดคนผู้แรงคลองขันธ์ห้าเนี่ยเขาเขาเขาตัดสินนำ นะเพราะเขาเขาคิดมาก่อนเลยเขาคิดปั๊บเนี่ยมันมีตัวเขาเนี่ยมันตัดสินในตัวเองอยู่แล้วมันเป็นอย่างนั้นนะก็คิดเอาได้ตลอดเวลาเราเห็นอย่างเงี้ยเราบอกว่าอยู่อย่างเงี้ยเออคือคือ คือคนที่เขาปะปนอยู่ในเนี้ยบางทีเขาเรียกว่าเนื้อนาบุญแล้วกันนะคือว่าเออเขาก็ไม่ได้ระวังตัวให้อะไรอย่างเงี้ยมันมันบางทีมันเห็นการล่วงกรรมแบบนี้มากๆอ่ะมันมันก็ต้อง ไปอยู่ในที่ที่เหมาะสมกว่านี้นิดนึงอ่ะ หรือไม่ว่าถ้าเกิดว่ามันมันมันไม่เอื้ออำนวยเราก็ควรที่จะอ่า คือ ไปอยู่ในที่ที่เขา อ่ามาอยู่ในอ่ารูปแบบที่เขาจัดไว้ให้เนี่ยบางทีมันก็ไม่มีการตรงนี้ก็โอเคกว่า นะฮะแต่ว่าคือการตรงนี้มันไม่เกี่ยวอะไรแล้ว ผมว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับรูปแบบอะไรทั้งสิ้นแล้วมันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะ คือมันจะอยู่ยังไงก็ได้ผมผมไม่สนใจอ่ะอืม แต่ก็คือความรู้สึกตรงนี้นะว่ามันมัน มันไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปเลยนะ ผมว่าผมอย่างเงี้ยอย่างผมอ่ะเอ่อ เห็น จบมาสามปีแล้วเนี่ย ไม่เคยตั้งแต่วันแรกที่ที่อย่างนั้นมันไม่เคยเปลี่ยนเลยความสงสัยไม่เคยมี นะความ ประวัติในใจความรู้สึก บาปบุญคุณโทษอะไรเนี่ยนะ รู้สึกผิดรู้สึก รู้สึกสงสัยรู้สึกไม่เข้าใจหรือว่ารู้สึกต้องถามมีต้องการคำตอบอะไรไม่เคยมีนะมัน มัน มันเป็น ความที่มันไม่ไม่ไม่ต้องหาคำตอบอะไรแล้วมัน ไม่รู้จะถามอะไรนะมัน มัน มันพูดไม่ถึงแล้วนะนะเอออะไรเงี้ย ไม่ไม่ไม่เลย นะ